จบม.6 แล้ว คิดหรือยังว่าจะเรียนสาขาอะไร เรียนสาขานี้สิ
นิกแกเรียนอะไรอ่ะ
ก็เรียนไอทีไง
แล้วมันดีไง
โหแกฉันจะบอกนะมัน
ฮะ
อีกอย่างนะฉันยังไม่ได้บอกเรียนสาขานี้นะจบ แล้วมันจะทำให้ตัวเราและครอบครัว
ไหนแกลองเล่าอีกทีดิ
สรุปเลยนะถ้าเรียนสาขานี้นะ
เรียนเลยแล้วกัน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.it.bru.ac.th หรือติดต่อโดยตรงได้ที่สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์